ช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับคู่จิ้นคู่นี้ดีกว่าครับผมนั่นก็คือแม็กและก็ณฐครับที่ล่าสุดเนี่ยซีรีส์ดื้อเฮียก็หาว่าซนนั้นเพิ่งลาจอไปครับแต่แฟนๆนั้นนะฮะก็เรียกว่ากระแสตอบรับดีอย่างมากเลยทีเดียวครับกลับไปดูย้อนหลังและก็พูดถึงกันเยอะมากๆเลยทีเดียวครับเจ้าตัวเปิดใจครับว่าปลื้มอย่างมากครับพร้อมอัปเดตครับว่าปีหน้านั้นนะฮะมีผลงานอะไรให้ชมกันบ้างครับ
แฟนๆก็ยังคิดถึงกันอยู่เลยนะเพราะได้อ่านแบบในโซเชียลต่างๆนะครับผมสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ตลอดเลยนะครับผมดื้อเฮียก็หาว่าซนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
YouTube Mandee Channel ครับผมไอฉีก็มีครับ
ได้ครับบางทีผมเปิดส่องในแท็กยังเห็นแบบแฟนๆใหม่ๆก็มีเข้ามาแวะชมเหมือนกันนะครับผมก็อยากจะบอกว่ายังรับชมได้อยู่เรื่อยๆเลยครับผม
ครับ ครับ
ก็มาดูความสัมพันธ์ของเฮียอีกับน้องเดียวกันครับ
ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ฮะระหว่างรอ Two Worlds ครับ
ก็ช่วงนี้ก็มีอีเวนต์แล้วก็มีเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเนอะจาก fan meeting นะครับผมก็จริงๆแล้วพอไป
ใช่ครับ
fan meeting ต่างประเทศก็เหมือนได้ชาร์จแบตพลังงานเราด้วยครับผมได้เจอแฟนๆชาวต่างชาติเนอะก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากๆสนุกมากๆนะที่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อื ม ใช่ ใช่ครับเหมือนแบบเวลาเจอแฟนๆแต่ละประเทศแฟนๆเขาก็จะมีความน่ารักที่แบบว่าไม่เหมือนกันใช่แต่ว่ารวมๆแล้วน่ารักมากครับผม
ครับ ใช่
สำหรับแฟนๆ นะฮะปีหน้าก็เตรียมชมผลงานเรื่องใหม่ของทั้งคู่ได้เลยนะฮะกับแม็กและก็ณฐนั่นเองครับก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคร์บิวยืนหนึ่งแคร์บิวที่แคร์ผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ